สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้เป็นวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พวกเราเดินทางกันมาตั้งแต่วันที่ สิบ แล้วนะคะ รวมทั้งคณะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ แต่แยกกันพักค่ะ ทางแม่ตะวันนะคะกับลูกศิษย์อีกสองท่านนะคะ คือคุณวรรณิภาขอนพุทธาแล้วก็คุณจงรักนะคะ วุฒิสมบูรณ์เป็นแม่ครัวของทางโครงการเส้นทางธรรมมาโดยตลอด ก็เดินทางมาพักที่รีสอร์ทนะคะ แล้วก็มาช่วยกันค่ะวันนี้เพื่อที่จะทำบุญตักบาตรให้กับน้องเต๋ากิติศักดิ์เมืองเกิด ซึ่งเป็นลูกศิษย์แม่ตะวันรุ่นแรกๆที่ติดสอยห้อยตามแม่ตะวันมาโดยตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจึงมาช่วยกันเตรียมอาหาร เพื่อที่จะรองรับนะคะเพื่อถวายกับครูบาอาจารย์ และตอนเช้าเราก็ได้ถวายกับวัดบ้านนะคะ หลังจากนั้นครูบาอาจารย์ก็เดินทางมาถึงนะคะ แม่หมีนะคะ กัญญมนเมืองเกิดก็ได้เป็นประธานในวันนี้ ได้ร่วมกันถวายพระทหารนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยใจค่ะ ทุกคนต่างปิตินะคะ น้อมเข้ามาใส่ใจ แล้วก็หลังงานบุญคุณแม่บอกว่าฝันดี ฝันเห็นลูกชายในเตานะคะ ครบรอบหนึ่งเดือนที่น้องเสียไปพอดี ขอขอบคุณทุกเจ้าภาพรวมทั้งสมาชิกในโครงการเส้นทางธรรมที่ร่วมปัจจัยมาทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากจากใจของแม่ตะวันจริงๆค่ะ แล้วก็เจ้าภาพ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ